ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายลี้ลับ มหัศจรรย์และบาปบุญคุณโทษ จะเป็นประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ทุกสรรพสิ่งมีชีวิตที่เกิดมา ต่างก็มีชะตากรรมเป็นเครื่องกำหนดมาด้วยกันทั้งสิ้น ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นไร แต่วิบากกรรมนั้น ก็หาได้หยุดนิ่ง ยังคงติดตามเป็นเงาตามตัวไม่ลดละ บุญในกุศลใดที่ใครหมั่นสร้างหมั่นทำ จงเพียรพยายามสร้างไปอย่าหยุดยั้ง แล้วสักวันหนึ่ง เมื่อวันนั้นมาถึง บุญกุศลเหล่านั้น ก็จะส่งผลตอบสนองให้กับชีวิตของเราเอง เชกเช่นเดียวกันกับ ภูมะโรง คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง ภูมะโรง
บางจุดก็สลัวสลัวเพราะแสงไฟส่องไปไม่ถึงแล้วจะมองเห็นได้ยังไงกันเล่า
ก็ใช้ตาดูใช้หูฟังสิวะ ว่าเสียงนั้นมันดังมาจากทางไหนก็เท่านั้นแหละ เอ้า มัวแต่ยืนเหม่อจ้องอะไรอยู่วะนางนก
ก็ก็ ก็มองในสิ่งที่ป้าให้มองหาอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันจะจะเห็นมันแล้วล่ะจ้ะป้า ตัวตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไหนอยู่ตรงไหนของเอ็งวะ
โน่นโน่นใต้ต้นจำปีข้างรั้วนู่นที่จะให้ไปทางหลังบ้านด้านโน้นไงล่ะป้าเห็นหรือยังล่ะ
เออเออเออ ข้าข้าเห็นแค่เงาลางๆวะ เฮ้ย ด่างนั้นมันค่อยๆเด่นชัดขึ้นมาแล้วเว้ยนางนก เอ็งเห็นอย่างที่ข้าเห็นไหมวะ
จะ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  ค่อยชัดขึ้นมาเรื่อยๆเลย โอ้โหป้าชัดแจ๋วเลยป้าตัวของมันใหญ่โตมากๆเลยอะงาของมันก็ยาวๆอีดูน่ากลัว เอ๊ะป้านั่นมันยืนผงกหัวขึ้นขึ้นลงลงอยู่ทำไมล่ะป้าหรือว่ามันจะวิ่งเข้ามาทำร้ายเราสองคน
เอ้ยถ้าเขาจะทำร้ายเราจริงๆแล้วก็ป่านนี้คงทำไปแล้วล่ะ แปลก แปลกมากๆเหมือนกับว่าเขาจะบอกอะไรกับเราอย่างนั้นแหละ
ป้าก็ลองไปพูดถามคุยดูกับเขาเองสิเผื่อจะได้ความอะไรขึ้นมาบ้าง
อุ้ยข้าไม่เคยมีผัวเป็นช้างนะเว้ยจะได้พูดคุยกับช้างรู้เรื่อง เอางี้ เอ็งรีบไปตามพวกคุณคุณบนตึกมาที่นี่ด่วนเลย
จ้ะป้า
เขาอยู่ตรงไหนเหรอจ้าน้าสาย
โน่นค่ะที่ใต้ต้นจำปี
โอ้โหตัวก็ใหญ่ งาก็ยาวมาก แต่เอ๊ะ งาของเขาทั้งสองข้างนั่น ดูมันคุ้นคุ้นตายังไงอยู่นะลูกนะ
ต่อให้นานแค่ไหน วันก็จำงาช้างคู่นี้ได้ติดตาเลยจ้ะแม่
นั่นก็หมายความว่า ช้างเชือกนี้ คือเชือกของงาที่เรานำไปถวายวัดนะสิ
ใช่ค่ะ
เออแล้วที่เข้ามาปรากฏตัวให้พวกเราได้เห็นอยู่ตรงนี้เขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่าไงลูก
วันก็ยังตอบแม่ไม่ได้นะคะว่าจุดประสงค์ที่เข้ามานั้นน่ะเขาต้องการอะไร เอ๊ะแต่ท่าทางของเขาแปลกจังเลยแม่ดูสิคะ ตัวของเขายืนส่ายไปส่ายมาส่วนหัวก็พงกขึ้นพงกลงอยู่ตลอดเวลา
แล้วมันมีความหมายว่ายังไงบ้างล่ะลูก
เออ วันเองก็ไม่ค่อยจะสันทัดกับเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ก็เคยดูหนังพวกสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆมาบ้างแต่ก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ากริยาอาการที่เขากำลังแสดงออกมาในเวลานี้ มันหมายถึงอะไรกันแน่
แล้วมันร้ายหรือดีกันล่ะลูก
เออวันคิดว่าเขาคงจะมาดีมากกว่าค่ะ ถ้ามาร้ายแล้วก็เขาก็คงจะทำร้ายพวกเราไปตั้งนานแล้วนะคะแม่ เออเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยววันจะลองขยับเดินเข้าไปใกล้ๆเขาอีกนิด จะลองพูดคุยกับเขาดูซิว่าเขาต้องการอะไร
เอองั้นแม่ขอตามไปด้วยคน
ป้าได้ยินที่คุณวันเธอพูดไหม
เฮ้ยหูข้าไม่ได้หนวกก็ต้องได้ยินสิวะ นางนี่ถามพี่ลึก
ฉันหมายถึงคำพูดที่คุณวันเธอพูดเมื่อครู่นี้นะป้า คุณวันจะเข้าไปพูดคุยกับช้างงั้นก็หมายความว่า
เฮ้ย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 นี่เอ็งกำลังจะบอกข้าว่าคุณหนูเฮ้ยหยุดเลยนะเอ็งไม่ต้องพูดไม่ต้องถามอะไรทางนั้นแม้แต่จะคิดก็ห้ามเอ็งคิดเด็ดขาดจำเอาไว้นะ
จ้าจ้า
ไปนางนกตามเข้าไปดูคุณหนูกับคุณผู้หญิงกันดีกว่า มาตามข้ามา
จ้าป้า
เออแม่ว่าแค่นี้ดีกว่านะลูกนะ อย่าเข้าไปใกล้เขาให้มากนักเลยจะมีอันตรายเปล่าๆ
ค่ะแม่ เออดูสิคะ เขายืนมองดูเรานิ่งเชียว
เออแล้วแล้วเราจะพูดกับเขารู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย
เออก็ต้องลองดูกันก่อนแล้วค่ะแม่ เออ พี่ช้าง พี่ช้าง พี่ช้างต้องการอะไรเหรอจ๊ะ ถึงได้มาปรากฏตัวให้พวกเราได้เห็น
เออ ยืนนิ่งเฉยยังกับรูปปั้น เขาจะรู้เรื่องที่เราถามเขาไหมล่ะ
เขาอาจจะรู้ที่เราพูดกับเขาก็ได้นะคะแม่แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอลูก
เขาอาจจะพูดจากภาษาของเขาออกมาแต่เราจะฟังไม่รู้เรื่องเท่านั้นเองค่ะ
งั้นเราก็ลองสื่อภาษาอย่างที่ผู้คนใบ้เขาใช้กันดีไหมลูก
สื่อภาษา อ๋อ จริงด้วยสิคะแม่ ขอบคุณค่ะที่แม่ชี้แนะทางให้ วันนึกออกแล้วล่ะค่ะที่เรากับเขาพอจะพูดเข้าใจกันได้
แม่ก็พูดส่งเดชไปอย่างนั้นเองลูกแน่ใจนะว่าจะพูดกับเขารู้เรื่อง
ค่ะแม่ พี่ช้างจ๋า ฉันพูดกับพี่ช้าง พี่ช้างคงจะเข้าใจในคำพูดของฉันได้ แต่ถ้าพี่ช้างพูดออกมาเป็นคำพูดของพี่ช้าง เราคงจะพูดคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ เอาอย่างนี้นะจ๊ะพี่ช้าง ถ้าคำพูดของฉัน คำใดที่พูดออกไปแล้วมันไม่ใช่ก็ให้พี่ช้างส่ายหัวนะ แต่คำพูดใดที่ถูกต้องก็ให้พี่ช้างผงกหัวเป็นการรับรู้ว่าใช่นะจ๊ะ พี่ช้างคงจะเข้าใจในคำพูดของฉันทั้งหมดแล้วนะ
ตาย ดูสิ ชูงวงขึ้นแล้วเสียงเสียงร้องออกมา และกิริยาการอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงกันล่ะเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงกันนี่นา
อ๋อเหมือนกับเขาได้รับรู้ในคำพูดของวันที่พูดออกมาทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ
อืมเห็นทีต่อไปในวันข้างหน้า แม่คงจะต้องไปศึกษากิริยาอาการของพวกสัตว์ต่างๆเอาไว้บ้างแล้วล่ะ
ที่พี่ช้างมาปรากฏตัวที่เนี่ย จะมาทำร้ายพวกเราหรือเปล่าจ๊ะ
อุ้ย นั่นนั่นนั่น เขาส่ายหัวไปมานะลูก
งั้นก็แสดงว่าพี่ช้าง ไม่ได้คิดที่จะมาทำร้ายพวกเราที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหม อ๋อ พองกหัวขึ้นขึ้นลงลง ถ้างั้นในเมื่อไม่ใช่ งั้นฉันขอถามพี่ช้างต่อเลยนะ พี่ช้างจะมาเอาชีวิตของป่าฉันใช่ไหม ฮะ ส่ายหัวไปมา
เขาส่ายหัวไปมา พร้อมกับส่งเสียงฟืดฟาดออกมาอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรกันล่ะลูก
คงจะเป็นคำพูดที่เขายืนยันออกมาว่า เขาไม่ได้ต้องการชีวิตของป่าก็ได้นะคะ
อ้าว ถ้าไม่ได้ต้องการชีวิตของใครแล้ว แล้วเธอมาปรากฏตัวขึ้นที่นี่เพราะอะไร เอ๊ะ นั่น เขาค่อยๆโน้มตัวหมอบลงราบไปกับพื้น อ้าวนั่น เขาชูงวงขึ้นมา จะทำอะไรเลยน่ะ วันลูกพอจะรู้ไหม ว่าเขากำลังจะสื่อบอกอะไรกับเรา
นั่นน่ะสิคะ วันเองก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันค่ะ
อ้ายตายละ อ้าว นั่น งาของเขาทั้งสองข้างกระเด็นหลุดแล้วก็หายไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ตรงบริเวณที่งาหลุดหายไป ก็ไม่เห็นมีเลือดไหลออกมาสักหยด เออ พี่ช้างกำลังจะบอกอะไรกับพวกเรากันอยู่นะ
ดูสิลูก ยังนอนหมอบชูงวงเฉยๆอยู่เลย
วันพอจะนึกออกแล้วล่ะค่ะแม่
เขาสื่อบอกอะไรกับเราละลูกวันนึกอะไรออกบอกแม่มาสิ
คงจะเป็นเรื่องงา ที่เรานำไปถวายวัดแน่ๆเลยค่ะแม่ ใช่ไหมจ๊ะพี่ช้าง อ่ะ คงเป็นคำยืนยันว่าใช่ถึงได้ส่งเสียงร้องออกมา
เออ ยังลุกขึ้นมายืน ผงกหัวขึ้นผงกหัวลงอีกด้วยแน่
พี่ช้างจ๋า พี่ช้างคงดีใจใช่ไหม ที่เราทำเช่นนี้
อ๋อนั่น เขาผงกหัวรับคำของลูกแน่ วัน เราเดินเข้าไปขอสัมผัสแตะต้องเนื้อตัวเขาสักหน่อยดีไหมลูก
ต้องลองขอเขาดูก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเขาอนุญาตเราเราค่อยเข้าไป พี่ช้างจ๋า แม่ของวันอยากจะเข้าไปสัมผัสรูปเนื้อตัวของพี่ช้างสักนิดจะได้ไหมจ๊ะ
อุ้ย เขาส่ายหัวเนี่ยลูก
งั้นก็แสดงว่า เขาไม่ต้องการให้เราเข้าไปนะคะ
อืมไม่เข้าก็ไม่เข้า ยืนดูอยู่ตรงนี้ก็ได้ โอ้ย เล่นตัวถือตัวซะด้วยโอ้ย ร้องทำไม
อืมเขาคงจะต่อว่าแม่มั้งคะ ที่แม่ไปว่าเขานะคะ
โอ้ย ได้ยินด้วยเหรอเนี่ย ว่าก็ไม่ได้ซะด้วยฮะ
<laughs> มีอะไรที่จะบอกกับพวกฉันอีกไหม พี่ช้างส่ายหัวอย่างเนี้ย แน่นะว่าไม่มีอ่ะ
เขาผงกหัวขึ้นลงอย่างเนี้ยคงไม่มีอะไรจริงๆแล้วล่ะลูก
ถ้าอย่างนั้น วันขอให้สัญญากับพี่ช้างนะ ว่าวันเนี่ยจะหมั่นทำบุญไปให้กับพี่ช้างมากๆเลยนะจ๊ะ
เอ๊ะนั่น เขากำลังจะทำอะไรของเขานะลูก ส่งเสียงร้องออกมาพร้อมกับย่อขาหน้าทั้งสองข้างลง หัวก็ผงกขึ้นผงกลง งวงก็ชูตั้งขึ้น
ท่าทางลักษณะอย่างนี้ เหมือนจะทำการคารวะนะคะแม่
เออ ใช่ใช่คงจะใช่นั่นไง เขาผงกหัวขึ้นลงอยู่ตลอดเลย
เออ พอเถอะจ้ะพี่ช้างหยุดได้แล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันขอให้สัญญากับพี่ช้างว่าฉันจะไม่ผิดสัญญากับพี่ช้างแน่นอนจ้ะ
โอ้ยโล่งอกไปที ที่เขาไม่ได้มาทำร้ายใคร ขอให้วิญญาณของเธอ จงไปสู่ภพภูมิที่ดีๆเถอะนะ น่าเสียดายจริงๆ ที่ป๋าของลูกเขานอนหลับไปซะก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะได้มารู้เห็นสิ่งแปลกๆกับเขาบ้าง
ฉันได้เห็นได้ยินหมดแล้ว
ฮะเฮีย
ป๋า
เฮียมายืนหลบมุมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่ยายนกไปตามเธอกับลูกมานั่นแหละ ฉันได้ยินเสียงก็เลยสะดุ้งตื่นแล้วก็ตามออกมา แต่ไม่อยากจะเดินเข้าไปหานะ กลัวว่าจะไปขัดจังหวะของพวกเธอเขา ฉันก็เลยมายืนหลบมุมมืดอยู่ตรงนี้เอง
เมื่อป๋าได้รู้ได้เห็นกับตาตัวเองอย่างนี้แล้ว ป๋าจะมีความเห็นอะไรอีกไหมคะ
จะต่อว่าป๋าว่างั้นเถอะ
วันไม่ได้คิดจะมาต่อว่าป๋าอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่วันอยากจะรู้นะคะว่า ป๋าได้มาเห็น แล้วก็มาได้ยินอย่างนี้แล้ว ป๋ายังคิดว่ามันเป็นเรื่องงมงายไร้สาระอยู่หรือเปล่าคะ
ป๋าน่ะเริ่มเชื่อตั้งแต่เขามายืนขวางอยู่ที่กลางถนน จนกระทั่งถูกรถสิบล้อพุ่งเข้าชนแล้วล่ะ ยิ่งมาเชื่ออย่างสนิทใจก็ช่วงที่เข้ามานอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ทุกคนคิดว่าป๋าเนี่ยเป็นบ้า แต่ความจริงแล้ววิญญาณของช้างตัวเมื่อครู่นี้แหละ เขามาหลอกหลอนแล้วก็จะทำร้ายป๋าอยู่ตลอดเวลา ในที่สุด ป๋าจึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของสัตว์ใดๆอีกทั้งสิ้น
อ๋อเพราะเหตุนี้นี่เองเฮียถึงได้มอบโรงงานทั้งหมดให้กับคุณชิด
วันดีใจด้วยค่ะ ที่ป๋าของวันมีน้ำใจประเสริฐอย่างใหญ่หลวง ไปค่ะ กลับเข้าบ้านกันเถอะ
อืมอืม
ขาของป๋าดีขึ้นแล้วเหรอคะ ถึงไม่ใช้ไม้ค้ำยันน่ะ
ก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะ ที่ป๋าไม่ใช้ไม้ค้ำยันก็เพราะว่ามันรำคาญ
รำคาญยังไงก็ควรจะใช้นะเฮียนะ เกิดพลาดพลั้งอะไรขึ้นมาก็ยังพอจะช่วยค้ำยันให้หนักเป็นเบาลงได้หรอกนะ
ฉันรู้ตัวของฉันเราเองหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้น ตามใจป๋าเขาเถอะแม่ เวลาป๋าจะเดินไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังเอาไว้บ้างก็แล้วกันนะคะ
ขอบใจนะที่เป็นห่วงป๋า เออนี่ ป๋ามีเรื่องข้องใจอยู่เรื่องหนึ่ง ว่าจะเดินออกไปถามกับวิญญาณช้างเชือกนั้นดูเหมือนกัน อารามที่ตื่นเต้นตกใจที่มีโอกาสได้มาเห็นเหตุการณ์กับสายตาตนเองแบบนี้ เลยทำให้ป๋าน่ะลืมถามเขาไปอ่ะ
แล้วเฮียจะถามอะไรเขาล่ะ
ก็เรื่องงาของเขานี่แหละ ฉันไม่ได้เป็นคนสั่งให้ใครไปฆ่าเพื่อเอางาเขามาสักหน่อย ฉันเป็นเพียงแค่ผู้รับซื้อเท่านั้นนะ ทำไมเขาถึงได้อาฆาตพยาบาทถึงกับจะเอาชีวิตของฉันให้ได้ก็ไม่รู้สิ
ไม่ต้องถามเขาก็ได้ค่ะป๋า เพราะว่าหลวงพ่อบอกพวกเราหมดแล้ว
เหรอ เอองั้นบอกป๋ามาทีสิป๋าอยากรู้อะ
ใครจะเป็นผู้ฆ่าหรือว่าผู้ซื้อก็ตาม ถ้างาของเขาตกไปอยู่กับผู้ใด ผู้นั้น ก็จะมีภัยอันตรายมาถึงตัวทันทีค่ะ
แล้วหลวงพ่อท่านบอกหรือเปล่าล่ะ ว่าสาเหตุเพราะอะไร
บอกค่ะ ท่านบอกว่าช้างเชือกนี้ไม่ใช่เป็นช้างธรรมดา เขาเป็นถึงพญาช้างเป็นจ่าฝูง อุตส่าห์ข้ามลำโขงมาเพื่อมาดูลาดเลาสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็จะกลับไปพาฝูงเข้ามา แต่แล้วในที่สุด เขาก็มาถูกฆ่าตายซะก่อน ก่อนที่จะกลับไปหาฝูงของเขา และก่อนที่เขาจะสิ้นใจ เขาได้ใช้งาทิ่มแทงปักลงไปกับพื้นดิน แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้บอกนะคะว่าที่เขาทำเช่นนี้เป็นเพราะอะไร
อืมนั่นสิ เขาทำอย่างนี้เพราะอะไร
ถ้าจะให้ฉันเดาแล้วก็ เขาคงจะฝากงาไว้กับแม่พระธรณี เพื่อให้ท่านเป็นทิพยานแน่ๆใครที่เอางาของเขาไป ก็จะต้องมีพยานอันตรายอย่างเฮียนี่ไง
โลกใบนี้ที่พวกเราอยู่ ยังมีสิ่งแปลกๆมหัศจรรย์ที่เราไม่รู้อีกมากมายเลยละมั้ง
ใช่ ถ้าเฮียได้ไปเห็นอย่างที่ฉันได้ไปเห็นมากับตาเนี่ยเฮียจะต้องตกตะลึงตื่นเต้นมากมายกว่านี้อีกแน่นอน
ฮะ ยังมีสิ่งแปลกๆมากกว่านี้อีกงั้นเหรอ
ค่ะ ยิ่งกว่าวิญญาณช้างที่ป่าได้เห็นซะอีก
งั้นน่ะเออเรื่องอะไรเล่าให้ป๋าฟังได้ไหม
ได้ค่ะ วันจะเล่าให้ฟังค่ะ นี่แหละค่ะเรื่องทั้งหมดที่วันกับแม่ได้ไปเห็นมากับตา ส่วนวันได้เห็นมากับตาตัวเองถึงสองครั้งเลยนะคะ
อืมแม่ ป๋าอยากจะเห็นบ้างซะแล้วสิ
เฮียคงจะไม่มีโอกาสได้ไปเห็นหรอก
อ้าวอ้าวทำไมอ่ะ
ก็เพราะขาของเฮียยังเจ็บอยู่อย่างนี้จะไปได้ยังไงกัน
ก็นั่งรถไปไม่เห็นจะยากเย็นอะไรเลยนี่นะ
รถเข้าไปไม่ถึงหรอกค่ะป๋า จากจุดที่เอารถจอดไว้ จะต้องเดินทางด้วยเท้าเข้าไปอีกไกลมาก ป๋าเดินเข้าไปไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วลูกกับแม่จะไปหาหลวงพ่อท่านอีกเมื่อไหร่
ก็ต้องรอดูคุณเชษฐ์เขาก่อนเขาพร้อมเมื่อไหร่วันกับแม่ก็จะร่วมเดินทางไปกับเขาทันที
เฮียถามได้มีอะไรหรือเปล่า
คืออยากจะให้เธอกับลูกเนี่ยนำกล้องถ่ายวิดีโอไปถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดกลับมาให้ฉันดูเท่านั้นเองอะ
อืมเรื่องนี้ต้องถามหลวงพ่อดูก่อนนะคะว่าท่านจะอนุญาตหรือเปล่า
เอางี้นะ เอาเป็นว่าถ้าท่านอนุญาตอย่าลืมถ่ายเอามาให้ป๋าดูก็แล้วกันนะ
ได้ค่ะป๋าเชิญค่ะอ้าวคุณเชษฐ์เชิญค่ะเชิญนั่งก่อนสิคะ
ขอบคุณครับ กำลังยุ่งกับงานอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีอะไรมากแล้วค่ะแค่เคลียร์งานเพื่อจะส่งมอบให้กับคุณชิดเท่านั้นเองค่ะ ว่าแต่คุณเชษฐ์เถอะค่ะ มีธุระอะไรสำคัญหรือเปล่าถึงได้มาหาวันถึงที่ทำงานด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
แค่จะแวะมาบอกคุณเท่านั้นว่าพรุ่งนี้ผมจะพาแม่ไปหาหลวงพ่อนะครับ
แล้วคุณแม่ของคุณหายเป็นปกติดีแล้วเหรอคะ
ยิ่งกว่าปาฏิหาริย์อีกนะครับ นอกจากจะหายเหมือนปกติแล้วเนี่ย ยังแข็งแรงกว่าเดิมอีกด้วยครับ
ถ้าอย่างนั้น คุณไม่คิดที่จะประวิงเวลาไว้บ้างเลยเหรอคะ ทั้งๆ ทที่รู้ว่าการไปครั้งนี้ของคุณ จะเกิดอะไรขึ้น
อืมทุกอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะครับ คำว่าสัญญาที่ผมให้ไว้กับหลวงพ่อ ก็ต้องเป็นไปตามนั้น วันใดที่แม่ของผมหายเป็นปกติ ผมจะต้องรีบพาแม่ไปพบกับท่านทันที
แล้วคุณได้เล่าเรื่องนี้ให้คุณแม่ของคุณฟังหรือยังว่ายังไงคะ มีอะไรในใจหรือเปล่า ถึงกับนั่งนิ่งเฉยไปเลย
อ๋อ ไม่ครับไม่มีครับ
คุณยังไม่ได้ตอบวันเลยนะคะ เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเนี่ย คุณได้เล่าให้คุณแม่ของคุณฟังหรือยัง
อ๋อเล่าให้ฟังหมดแล้วล่ะครับ
แล้วคุณแม่ของคุณว่ายังไงบ้าง
ก็ไม่เห็นว่าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ตื่นเต้นตกใจอะไรบ้างเลยหรือยังไงคะ
<laughs> ไม่ละครับเกินความคาดคิดที่ผมคิดเอาไว้ซะอีกครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นก็แปลกมากเลย แล้วคุณแม่ของคุณพูดอะไรกับคุณบ้างไหมคะ
แม่เพียงแต่บอกกับผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดอะไรให้มากในตอนนี้ อาจจะมีทางออกที่เรามองข้ามไปก็ได้
ทางออกทางไหน วันยังมองไม่เห็นเลยค่ะ
ช่างเถอะครับอย่าเก็บมาคิดให้เปลืองสมองดีกว่า ว่าแต่คุณเถอะพรุ่งนี้เช้าผมจะออกเดินทาง คุณจะไปด้วยกันไหมครับ
ไปสิคะ โธ่ถามได้ วันก็อยากจะรู้เหมือนกันนี่ ว่าชีวิตที่ต้องแลกด้วยชีวิตนั้นมันคืออะไรกันแน่
แต่คุณแม่ของคุณท่านจะไหวหรอครับ เพิ่งเดินทางกลับมาเมื่อวานนี้เอง
เดี๋ยวเย็นนี้วันจะถามแม่ดูอีกทีนะคะ แต่คิดว่าแม่ต้องไปไหวแน่ๆค่ะ
อ่าครับงั้นผมคงไม่รบกวนเวลางานของคุณแล้วล่ะ ยังไงถ้าไปก็โทรบอกไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
จะออกเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลยเหรอ
ค่ะแม่ ว่าแต่แม่เถอะค่ะ จะเดินไหวหรือเปล่า
ไหวสิลูก แม่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไง
วันขอภาวนา ให้มีทางออกที่ดีๆเถอะค่ะ
ชะตาฟ้าเขาลิขิตมาหมดแล้วจะไปฝืนโชคชะตาคงไม่ได้หรอกนะ
แต่ก็อดใจหายไม่ได้นะคะแม่เมื่อได้รู้ว่าคุณเชษฐ์เขาจะต้อง
อืมคิดในทางที่ดีๆไว้ก่อนเถอะนะลูก
เออ
ใจของเราอ่ะจะได้ไม่เป็นทุกข์กังวล
ค่ะแม่วันจะพยายามข่มใจให้ได้ค่ะ
วัน
ค่ะแม่ เอ๊ะ แม่นั่งจ้องมองหน้าวันอย่างเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิแม่น่าข้องใจอยากจะถามลูกหลายครั้งแล้วล่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะแม่
ก็เรื่องของลูกน่ะสิ บอกแม่มาตามตรงอย่าได้ปิดบังแม่นะ
วันเคยปิดบังอะไรแม่อย่างนั้นเหรอคะ แม่ถึงได้มาถามวันอย่างเนี้ย
อาจจะมีบางเรื่องก็ได้มั้งที่ลูกยังปิดบังแม่อยู่
วันนี้แม่มาแปลกนะคะ อ่ะ แม่จะถามอะไรก็ถามมาเลยค่ะวันน่ะไม่มีความลับกับแม่อยู่แล้ว
งั้นก็ดี ลูกชอบพ่อเชษฐ์เขาใช่ไหมอ้าว หน้าแดงเป็นลูกตำลึงเชียวนะลูกแม่
เออคือ
ว่ายังไงล่ะ มัวแต่เออเอออ้าอยู่นั่นแหละ ยังไม่ได้ตอบแม่มาเลยนะ ว่าไงจ๊ะ
คุณเชษฐ์เขามีจิตใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง แล้วก็ยังมีความรับผิดชอบสูง แถมมารยาทนิสัยก็ยังดีงามอีกด้วยนะคะ
ตอบไม่ตรงประเด็นเลยนะ อ่ะ ตอบแม่มา คราวนี้อย่าได้เฉยเฉยอีกนะ ไม่อย่างนั้น แม่ก็จะสรุปเอาเอง ว่าลูกน่ะชอบพ่อเชษฐ์เขาจริงๆว่าอย่างไงลูก
เออก็ ก็ <laughs> ก็ชอบเขาอยู่บ้างนะคะแม่
มันก็เท่านั้นแหละ แม่น่ะอยากจะฟังจากปาก จากส่วนลึกของหัวใจลูกเท่านั้นเอง เออแล้วพ่อเชษฐ์ล่ะเขาเคยมีท่าทีอะไรกับลูกบ้างไหม
อืมไม่เคยเลยนะคะ
ไม่เคย แม้แต่ที่จะเอื้อนเอ่ยวาจา ชมลูกสาวของแม่ว่าสวยหรือว่าน่ารักบ้างเลยหรือไง
อืมไม่เคยค่ะ
อืมหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบลูกของแม่ละมั้ง
แล้ว แม่คิดว่าคุณเชษฐ์เขาเป็นคนยังไงล่ะคะ
ก็เป็นอย่างที่ลูกพูดมาทั้งหมดนั่นแหละผู้ชายดีๆสมัยเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเจอกันได้ง่ายๆ เอหรือจะเป็นเพราะว่า
เพราะอะไรเหรอคะแม่
ก็เรื่องที่เขารับปากกับหลวงพ่อเอาไว้ยังไงล่ะลูก เขาก็เลยกลัวว่าลูกจะมาผิดหวังเสียใจกับตัวเขามันก็เป็นไปได้นะ
อืม คงจะ งั้นมั้งคะแม่ เออแม่คะ
อืม อะไรเหรอลูก
วันกลับบ้านมาตั้งนานแล้ว ยังไม่เห็นหน้าป่าเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ ก็นอนดูนอนฟังธรรมะอยู่ในห้องรับแขกโน่นแน่
อะไรนะคะแม่ป่านั่นเหรอฟังธรรมะ
จ้า ตั้งแต่ได้เจออะไรดีๆเข้าบ้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะเชียวละ เห็นพูดกับแม่ว่า ถ้าขาเขาหายเป็นปกติเดินได้เหมือนเดิมเมื่อไหร่ ป่าก็จะพาแม่ตระเวนไปทำบุญตามวัดต่างๆให้ทั่วประเทศเชียวนะ
ก็ดีนี่คะวันเห็นด้วย
<laughs> คุยเรื่องอื่นซะเพลินว่าแต่ว่าพรุ่งนี้ เราจะไปรถอะไรกันละลูก
ก็คงจะเป็นรถตู้คันเดิมนะคะแม่ จะได้นั่งกันสบายๆไม่อึดอัดยัดเยียด
อืมงั้นเดี๋ยวลูกก็โทรบอกพ่อเชษฐ์เขาด้วยเลยนะว่าเราจะไปรับเขาที่บ้าน
ค่ะแม่ วันจะได้โทรไปบอกในรถเขาด้วย
พ่อรุ้เขาจะไปกับเราด้วยเหรอ
รายเนี้ยถึงไหนถึงกันอยู่แล้วล่ะค่ะแม่
อ้าว งั้นก็ตามใจลูกเถอะนะ
สวัสดีครับพี่เชษฐ์
อ้าวนายรุดมามานั่งก่อนนั่งก่อน
ครับพี่
เออแล้วนี่เอากระเป๋าเสื้อผ้ามาด้วยอย่างเงี้ย จะเดินทางไปไหนกันเหรอ
ผมก็จะมาขอนอนค้างกับพี่ที่นี่คืนนี้แหละครับ
นี่ นึกยังไง ถึงคิดจะมานอนที่นี่เนี่ยฮะ
ก็ยายวันนะสิเขาโทรไปบอกผมว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะรถตู้มารับพี่กับคุณแม่ที่บ้าน
อืม
ผมเห็นว่าจะเป็นการย้อนไปย้อนมาเสียเวลาเปล่าๆก็เลยตัดสินใจมาขออาศัยนอนที่บ้านพี่สักคืนหนึ่งคงไม่ว่าอะไรนะครับ
ตามสบายเลยจีมีห้องว่างอยู่อีกห้องนึงอ่ะ
อ้าว แล้วคุณนัทกับคุณแม่ล่ะครับ
อ๋อเย็นนัดก็ไปนอนกับแม่ตั้งนานแล้ว ห้องก็เลยว่างอยู่ห้องนึงไง
ยายวันโทรมาคุยกับพี่หรือยังอ่ะ
โทรมาแล้วแล้วนี่คุณวันรู้หรือเปล่าพวกนายมาค้างที่นี่
รู้แล้วพี่
แต่ไม่เห็นคุณวันพูดถึงนายที่จะมานอนบ้านพี่เลยนี่นา
อ๋อผมเพิ่งจะโทรบอกกับเขาก่อนที่ผมจะมาหาพี่เชษฐ์เมื่อสักครู่นี้เองอ่ะ
อ๋อ ท่านผู้ฟังที่รัก ภูมะโรง จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา ศุภณัฐ วรัญญาจัดทำเป็นบทละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธีรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม ภูมะโรงในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ